อันนี้คือสแกนเนอร์ที่เราทดสอบครั้งที่แล้วนะคะ ซึ่งจะเห็นได้จากรอยการกระแทกนะคะ ซึ่งยังสามารถใช้งานได้ปกติค่ะ เราจะมาดูกันค่ะ ไฟติดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ยังสแกนได้ปกติค่ะ ซึ่งการทดสอบของเรายังไม่หมดแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าสแกนเนอร์การกระแทกแบบอื่นยังสามารถใช้งานได้ปกติหรือเปล่า การทดสอบครั้งที่ 1 เมื่อสแกนเนอร์ตกลงบนบันไดในลักษณะการตกหลายครั้ง ยังสามารถใช้งานได้ต่อไหม มาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวอีกสักรอบหนึ่งนะคะ เพื่อความชัวร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าสแกนเนอร์ใช้งานได้ปกติหรือเปล่า ไฟยังติดปกตินะคะ จะมาลองสแกนดูค่ะ สแกนเนอร์สแกนได้ปกติเหมือนเดิมค่ะ แสดงว่าทดสอบที่ 1 ผ่านค่ะ สำหรับบันไดเมื่อกี้อย่างสั้นไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองบันไดที่ยาวแล้วก็สูงขึ้นกันดูค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะคะ หุยไฟยังติดปกติค่ะท่านผู้ชมเรามาดูนะคะว่าสแกนได้หรือเปล่า ยังสามารถสแกนได้ปกติค่ะ แบบทดสอบต่อไป เดี๋ยวเราจะมาดูว่าถ้าสแกนเนอร์ตกจากชั้น 2 ลงมาชั้น 1 ยังสามารถใช้งานได้ต่อหรือเปล่า มาดูกันเลยค่ะ พร้อมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าสแกนเนอร์หลังจากตกลงมาชั้น 2 ยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่า มาดูกันเลยค่ะ ยังติดปกตินะคะ เราจะมาดูค่ะว่าจะสามารถสแกนได้หรือเปล่า ยังสแกนได้ปกติค่ะ ขนาดตกลงมาชั้น 2 นะคะ
ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ อีกทีนะครับ จะจุ่มเอาเลยนะครับ จุ่มน้ำนะครับ แต่เราจะทดสอบว่าไม่เกรงใจใครเป็นยังไงนะครับ โอ้ชุ่มฉ่ำครับ เสี่ยงตายครับ โอเค เสียบกับเครื่องนะครับ เสียบแบบไม่เกรงใจใคร ยังติดปกตินะครับ สแกนปกติครับ รวดเร็วเหมือนเดิมครับ
จบกันไปแล้วนะคะกับการทดสอบแรงกระแทกกับสแกนเนอร์ไม่ว่าจะเป็นการตกจากที่สูงหรือว่าการจุ่มน้ำนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ปกติที่พิเศษไปกว่านั้นสำหรับลูกค้าที่ซื้อโปรแกรมพร้อมสแกนเนอร์รับไปเลยสแกนเนอร์อีกเครื่อง ทั้งแบบมีสายและแบบไร้สาย แข็งแรงเท่ากันเลยค่ะ สามารถใช้งานได้ยาวๆไปเลยค่ะ